สวัสดียามดึกๆครับ เพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับ วันนี้ไปเดินในงานเกษตรแม่โจ้มาครับ แล้วก็พบเห็นการนำเอากวักมรกตใบเหลืองๆแบบนี้มาขายแล้วก็บอกว่าเป็นกวักมรกตยอดทองนะครับ จริงๆแล้วมันคือเผือกนะครับ ใครที่ซื้อไปผิดหวังนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานใบเผือกตรงนี้เขาก็จะแห้งไหม้ตายไปนะครับ ไม่ใช่ยอดทองนะครับ การเลือกซื้อต้องระวังสักนิดนึงนะครับ วันนี้มาแบ่งปันยามดึกครับ ครับต้นอันนี้คือต้นด่างแท้ๆนะครับ ใบด่างจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ใบสีเหลืองทองนะครับ มันจะต้องเป็นด่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือด่างแท้นะครับ และถ้าเป็นกวักมรกตใบใหญ่หรือโบราณนะครับ ก็ถ้าด่างเหลืองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ใบสีเหลืองทองอย่างเดียวนะครับ จะต้องเป็นด่างแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าเลือกซื้อก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ